คฤหาสน์นิดอรพรรณฟันกระต่ายพาคว้า3 แสนล้าน ดังได้เพราะฟันสองซี่หน้าคว้า3 แสนล้านมาครองคฤหาสน์นิดอรพรรณ น้ำตาตกแต่งงานเศรษฐีทั้งทีไม่มีภาพถ่ายเพื่อนดาราสวมชุดดำเข้าร่วมงาน ถูกยกให้เป็นคุณนาย3 แสนล้านหลังจากที่ขึ้นแท่นนางเอกที่มีเอกลักษณ์เด่นเพราะฟันกระต่ายที่มีเพียงคนเดียวในประเทศไทยสำหรับนิดอรพรรณ โด่งดังมีชื่อเสียงในฐานะนางเอกตัวอย่างผลงานที่สร้างชื่อเสียงได้แก่ภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันและผมงานภาพยนตร์ที่ดังมากๆนั่นก็คือ วันวานยังหวานอยู่ในปี 2526 นอกจากงานแสดงแล้วก็ยังมีบทบาทในฐานะนางแบบนิตยสารวัยรุ่น ภายหลังจากอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานก็ได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับสราวุธวัชพลเจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ช่วงเวลานี้เองที่เธอได้ยุติบทบาทในวงการบันเทิงและหันเทไปอยู่เบื้องหลังเป็นผู้ผลิตและก่อตั้งบริษัทโพลีพลัสที่รับผลิตรายการดังๆมามากมาย นอกจากงานแสดงและผู้บริหารบริษัทเธอก็ยังเคยมีอัลบั้มเพลงเป็นของตนเองอัลบั้มตัวนิดนิดกับค่ายแกรมมี่ส่วนชีวิตครอบครัวเธอมีลูกสาว1คนและลูกชาย2คน ต้องบอกเลยว่าการที่เธอสามารถไต่เต้าจากการเป็นดาราสู่ภรรยาผู้บริหารช่องได้นั้น เพราะเธอคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยแต่ก็ยังมีความสามารถหลากหลายและยังเป็นคนที่มีความพยายามและขยันจนทำให้เธอนั้นมาอยู่ในจุดที่เป็นคุณนายแสนล้านได้ และแม้จะมีเงินทองร่ำรวยมากแค่ไหนเธอคนนี้ก็ไม่เคยฟุ้งเฟ้อ เพราะในงานวันแต่งงานของนิดอรพรรณเธอก็ไม่เคยได้จัดงานเอิกเกริก เป็นการเลี้ยงแบบเรียบง่ายภายในครอบครัวไม่ได้หรูหราปิดถนนปิดโรงแรมเลี้ยงกันอย่างสมัยนี้ แทบจะหาภาพดูไม่ได้เลยคุณนิดเคยไปออกรายการทไวไลท์โชว์บอกว่างานเลี้ยงแต่งงานเป็นไปอย่างเรียบง่ายเชิญเฉพาะคนที่สนิทจริงๆเท่านั้น โดยบอกคนที่เชิญมางานว่าเป็นการจัดเลี้ยงภายใน ซึ่งมีภาพมาโชว์อยู่ประมาณ 2-3 ใบ แต่ที่เด็ดที่สุดคืองานนั้นเชิญคุณอ้อมสุนิสามาด้วยในงานรูปอ้อมสุนิสาตาแดงเพราะน้ำตายังคลอเบ้าอยู่เลยคุณนิด เล่าไปยิ้มไปว่าวันนั้นอ้อมร้องไห้เพราะว่าเขาใส่ชุดดำไปเพราะไม่รู้ว่าที่เชิญไปคืองานแต่งพร่ำขอโทษคุณนิดตลอดเวลาแล้วก็ร้องไห้เสียใจมากๆไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆเพราะคุณนิดบอกว่าแค่งานเลี้ยงภายในเฉยๆ คุณนิดบอกคุณอ้อมว่าไม่เป็นไรหรอกแค่ฉันเห็นแกใส่กระโปรงมางานฉันได้นี่ก็ปลื้มใจมากๆอ้อมคิดว่างานเลี้ยงกลางคืนใส่สีดำเป็นอะไรที่มาตรฐานสุดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวหนทางการเป็นคุณนายโพลิพัสกับชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างมากของเธอคนนี้ที่น่ารักและน่าชื่นชมในวิธีการเลี้ยงดูลูกที่สุดแสนจะธรรมดาขัดกับฐานะแสนล้านจริงๆค่ะ